สวัสดีครับ ผมสัมพันธ์นะครับ จากเพจโรงกลึงมานิตย์จักรกลนะครับ วันนี้จะมาดูขั้นตอนนะครับ การเตรียมแบบหล่อคอนกรีตอัดแรงนะครับ เป็นเสารั้วลวดหนามสามนิ้วนะครับ ความยาวหกเมตร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเริ่มต้นการทำงานเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้าง นี่ก็คือแบบของเรานะครับ นี่คือแบบหล่อเสา รั้วลวดหนามนะครับ ความยาวหกเมตรทั้งหมดสิบห้ารางด้วยกัน นะครับ การเตรียมแบบนั้นคือเริ่มแรกต้องทาน้ำมันที่ตัวแบบ นะครับ แล้วก็ ใส่ตัวกั้นระยะเสานะครับ ตรงนี้เลือกความยาวได้นะครับ ตรงนี้เราจะทำวันนี้ก็คือที่ สองเมตรนะครับ สาม สามท่อนด้วยกัน แล้วก็ตัดลวด พี ซี วาย นะครับ ตัวแบบยาวหกเมตรนะครับ ตัดลวด พี ซี วาย มาใช้เนี่ยนะครับ ตัดที่หกเมตรสี่สิบเซนนะครับ เผื่อระยะหัวท้ายไว้นะครับ ไว้ว่าหนึ่งระยะเผื่อที่ก็คือคาน รับแรงดึงนะครับ แล้วก็ตัวกิบล็อก แล้วก็ตัวกระบอกที่จะดึง แล้วก็ร้อยลวดนะครับ ร้อยลวดผ่านแบบตัวคานตัวนี้ ต้องเรียงให้ด้านนี้เหมือนกันนะครับ ร้อยผ่านตัวกั้น ร้อยให้ทะลุแบบเลยนะครับ แบบด้านนี้ก็จะเป็นคานกั้นเหมือนกันโผล่ออกมานะครับ เดี๋ยวร้อยตัวแบบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะใส่กิ๊บล็อกหัวท้ายนะครับ ที่ตัวแบบ ตอนนี้ในระหว่างนี้เรารอรอร้อยลวดก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นการร้อยเอ่อกิ๊บล็อกนะครับ ใส่ตัวปลอกให้เรียบร้อยก่อน พี่ก็เผื่อไว้ประมาณนี้ก็พอละ ไม่ต้องเยอะมาก
เอาแค่โผล่
นะครับ อืม อันนี้คือตัวด้านด้านคานด้านที่ไว้ใช้ยึดนะครับ เดี๋ยวเราจะดึงด้านนู้น ไม่ต้องเผื่อมาก
อ๋อเดี๋ยวต้องตัดสปริงมั้งอืมสปริง ต่อสปริงออน
อ่าเนี่ย เนี่ย อันเนี้ย อย่างเงี้ยใส่โอเค แต่มันจะมีบางบางครั้งเนี่ยที่ว่าไอ้นี่พี่
มันสลับกัน
ไม่ไม่ใส่เหลื่อมเป็นอย่างเงี้ย ที่ผมไปไปเจอเคสมานะ
ถ้ามันเลื่อมกัน
เหลื่อมกันอย่างเงี้ย
ไม่อยู่
ไม่อยู่นะครับ
ไม่อยู่หรอกเพราะมันฟันมันไม่เกาะ
เออมันจะหลุด นะครับ แล้วแล้วอีกนิดนึงพี่ อย่างเงี้ย พี่ตอกนี้หน่อย มัน
กระแทกให้อยู่ก่อน
ใช่ แล้วมันเวลาฝั่งโน้นอัดมาเนี่ยมันจะไม่หลุด นะครับ กระแทกนิดนึง หรือไม่ก็ทำคู่กัน อีกคนนึงยืนฝั่งโน้นมันคอยดึงกระชากกระชากให้นะครับ มันก็จะดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวไอ้คนนู้นไปใส่ฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่ง มันกระแทกไปเข้ามาฝั่งปลายนี้หลุดอีก อะไรเงี้ย มันจะเป็นอย่างนั้น
ไม่ ไม่เข้าขากัน
ใช่ อ่าน่ะ คอยดึงหัวกระแทกหน่อย มันก็จะแน่นแล้ว เนี่ย ฝั่งนู้นมันก็ดึงกระแทกไป ฝั่งนู้นก็ร้อยรอได้เลยพี่ ฝั่งนี้เขาร้อยไล่ตามกันไปเลยครับ นี่ก็คือปลายลวดที่เผื่อมา โดยพื้นฐานต้องให้เกินสิบห้าเซนนะครับ แต่ถ้ายาวกว่ากันนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะทำการดึง ที่คานฝั่งนี้นะครับ นี่ใส่ตัวคาดตัวกั้นระยะนะครับ เพื่อให้ตัวกั้นระยะเนี่ยมันเท่ากันทุกตัว เป็นคาดไว้ที่ตัวที่กล่องด้านบน ทีนี้เสาทุกต้นก็จะเท่ากันละ ผมจะมีรูไว้ที่ตัว ขอบ เหล็กรางนะครับ ตรงรูนี้คือจะชุดระยะ ห้าสิบ เซน ก็สามารถปรับระยะเสาได้ทุกๆ ห้าสิบ เซนนะครับ ทดสอบเครื่องดึงลวดนะครับ เดี๋ยวพี่เปิดสวิตช์เลยครับ ฮัลโหล โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ก่อนทำงานเนี่ย เครื่องดึงลวดเนี่ย พี่ต้องเช็คระดับ แรงดึงก่อนทุกครั้งนะ เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าเกตรงเนี้ย ไอตัวปรับระดับเนี่ย ใครอาจจะไปหมุนเล่นก็ได้
เราเช็คกันนะว่ามันอยู่ระดับไหน
ใช่ ทีเนี้ย เราใช้กับลวด พี ซี วาย ขนาด สี่ มิลเนี่ย แรงดึงที่ลวดมันจะขาดเนี่ยอยู่ที่ สองพัน กว่า พี เอส ไอ นะพี่ ทีนี้เรา เรา เราจะดึงเนี่ย ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย พี เอส ไอ พอนะครับ เนี่ย
พันห้าร้อย พี เอสไอ
เอ่อเท่ากับ หนึ่งจุดห้า ตัน
อ่า
นะครับ อ่ะ ลองดึงเลยครับ อ่ะ เห็นลวดวิ่งเลยไหมพี่ เห็นลวดวิ่งเลยไหมอ่ะ ตึงไหมพี่ลองเอามือจับดูว่าตึงไหม
โอ้ถึงกระสอบไฟฟ้าผมเยอะแยะเลย
เนาะ เออ โอเค ทีนี้คนห้ามไม่อยู่ฝั่งนู้นเลยนะ
ในกระเป๋าคนห้ามเนาะ
คนห้ามไม่อยู่ฝั่งนู้นเลยนะ ตั้งใจว่าเราเดี๋ยวเราจะตัดลวดตัวเปล่าฝั่งนี้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาหาตัว แป๊บก่อน อาจจะเป็นท่อแป๊บอะ แล้วต้องมีปลายปิด อันนี้ผมหาเท่าที่หาได้นะ ความจริงมันต้องทำเป็นเฉพาะไม่ได้เอามาให้
ไม่ต้องให้มันไม่ให้มันไปที่อื่นให้มันลงตรงนี้
ใช่ ใช่
โอเคเราเอา
ก็เอาสั้นๆแค่นี้ก็พอ ออกปลายปิดไว้นะฮะ สวมกิ๊บได้ จบ คนยืนจับอย่างนี้ได้เลย ไม่ต้องปล่อย ถ้าปล่อยเดี๋ยวมันก็พุ่งไปอีก นะ แต่อันนี้มันยา มัน มันหนักแล้ว ก็ไม่ ไม่จำเป็น ไม่ ไม่ต้องจับมัน คือหลักการสำคัญคือ ตัวกิ๊บต้องอยู่ในปลอก แล้วปลายต้องปิด นะครับ
เพื่อไม่ให้มันพุ่งไปทางนู้น ให้มันอยู่ในท่อ
ใช่ ทีนี้เวลาตัดเนี่ย อย่าไปยืนข้างบน
อย่าไปยืนอยู่หน้าวิถี
ใช่ ยืนด้านข้าง ถึงตรงกลางก็เหอะ ก็ต้องยืนเอี้ยวอย่างนี้ ทีนี้แต่เราจะตัดด้านนู้น แต่เดี๋ยวเราจะตัดด้านนี้ ก็ไอ้ ไอ้ตรงเนี้ย จะคุมก็ได้ ไม่คุมก็ได้ แต่ไม่คุมก็กระเด็นหน่อย คือไอ้ตรงนี้กระเด็นไม่แรง เพราะว่าลวดมันสั้น เราตัด เราตัดตรงนี้นะ ลวดมันสั้น แต่กิ๊บมันจะหาย แล้วก็คุมไว้
เอามาไว้เก็บกิ๊บ
ใช่ แต่ไอ้ตรงนู้นมันจะพุ่งทะลุคนได้ พุ่งทะลุสิ่งกีดขวางได้ แต่อย่างตรงนี้ไม่พุ่งทะลุอะไร เพราะว่าเราตัดตรงหัวลวดพอดีเลย แรงกระทำมันน้อยแล้ว นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่ดูนะ แล้วควรยืนด้านข้างนะ ทำตรงเนี้ย อ่า ไปนู่นเลยเห็นไหมครับพี่ ไปนู่นเลยนะ ถ้าไม่มีไอ้นี่ก็พุ่งไปไม่รู้ไปไหนแล้ว ใช่ไหม เพราะไอ้นี่แรงกระทำมันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย พี เอส ไอ แล้วก็หนึ่ง หนึ่งตันครึ่ง นะครับ เมื่อดึงลวดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะทำการใส่เหล็กเสียบร้อยร้อยรูนะครับ ต้องทำหลังสุดนะครับ เพราะว่า เอ่อ ลวดมันจะตึงแล้วนะครับ ตัวเหล็กเสียบเนี่ยจะได้ไม่ได้ไป ขวางของลวดนะครับ เสียบให้ครบทุกรูเลยนะครับ นี่ นี่ก็คือเหล็กเสียบ เพื่อไว้ร้อยรูตรงนี้ไว้ร้อยลวดหนาม แล้วเหล็กเสียบตรงนี้นะครับ เมื่อเทปูนผ่านไปแล้ว ห้า ชั่วโมงนะครับ ต้องมาชักเหล็กเสียบออกนะครับ เพราะเมื่อปูนเซ็ตตัวได้ระดับหนึ่งนะครับ ห้ามลืมชักเด็ดขาดนะครับ ถ้าลืมชักนี่นะครับ จะต้องแยกปูนทิ้งอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าไม่สามารถชักออกได้แล้ว เพราะปูนมันแข็งไปแล้ว นะครับ โอเค เมื่อร้อยรูเสร็จแล้วเนี่ย เราพร้อมทำการเทคอนกรีตได้เลยนะครับ นี่จะเป็นการเทคอนกรีตที่ตัวแบบแล้วนะครับ อันนี้ก็จะใช้รถโม่เทเลยนะครับ ซึ่งก็จะง่ายมากนะครับ กับตัว แบบโต๊ะตัวนี้นะครับ ที่ออกแบบไว้ ปูนมาแล้วครับ ปูนมาแล้ว เดี๋ยวเราให้ตัวปูนเต็มช่องก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะเอาตัว
อ่าพ่อ
คานเขย่ามา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ง่ายเลยนะการทำงานง่ายเลย จะใช้บักเก็ตปูนก็ได้นะฮะ เปิดปุ๊บ เกลี่ยเกลี่ยเอา เดี๋ยวพอตัวคานเขย่าสั่นเนี่ย จะเรียบเลยครับ ทั้งตัวแบบนี้ใช้ปูนอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า คิวนะครับ จะได้เสารั้วสามนิ้วนะครับ ยาว สองเมตร สี่สิบห้า ต้น หรือความยาวโดยรวมนะครับ เก้าสิบ เมตร ก็สามารถทำเสาที่ระยะเมตรห้าสิบ สองเมตร สองเมตรห้าสิบ สามเมตร ได้หมดนะครับ เดี๋ยวจะใช้ตัว คานเขย่ามาเกลี่ยเอานะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดเอา เดี๋ยวตัวคานเขย่ามาดีกว่า ที่เปิดมอเตอร์เขย่าแล้วนะครับ ที่ตัวแบบ นะครับ เพื่อไล่อากาศ โอเค พอยัง
ไอ้นี้มันไม่ไปไหนแล้วเนี่ย
โอเค
เต็มไปแล้วเดี๋ยวต้องปาด
เทเรียบร้อยแล้วนะครับ สามช่อง แล้วก็เปิดมอเตอร์เขย่า นะฮะให้ปูนไล่ฟองอากาศในตัวชิ้นงานออกไปให้หมดนะครับ
ปาดให้มันเหลือเล็กอย่างนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวขอบข้างหน้านะ ต้องปาดให้มัน
โอโต๊ะนี่ครับ เวลาทำเป็นพื้นคอนกรีตเนี่ยนะครับ อ่า สามารถเอาน้ำล้างได้เลยนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับ
เดี๋ยวไอ้ที่โม้
โอเคนะครับ วันนี้ก็เทแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะหาขวดน้ำ
มาดูกันนะครับ
ปลาแล้วก็
ก็ใช้ปูนอยู่ประมาณนะครับ
ไม่ตอนนี้ตอนนี้พี่ว่าถ้าเทมัน
ศูนย์จุดห้า คิว นะครับ
เยอะแยะหรอก
ก็เทปูนให้เต็มช่องนะครับ แล้วก็เปิด
ไม่ต้องรีบ
มอเตอร์เขย่านะครับ ให้ปูนลงให้สนิทนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็แต่งหน้านะฮะ ให้เรียบนะครับ
เดี๋ยวต้องซื้อโฟมนิ้วก่อนเพราะว่ามันมีนิ้ว
เดี๋ยวพอปูนเซ็ตตัวได้ระดับหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเอาเกรียงมาขัด
ซื้อมาเป็น
ขัดให้เห็นสันขอบตรงนี้นะครับ
ลังเลย
ตอนนั้นผมย้ายเข้าไปข้างในเนี่ย
เพื่อจะให้ตัว เสาเนี่ยปูนไม่เชื่อมถึงกันนะครับ เวลาแกะจะได้แกะได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็เวลาครบประมาณสัก สี่ถึงห้า ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ให้มาชักเหล็กเสียบรูตรงนี้ออกนะครับ เมื่อปูนเซ็ตตัวแล้ว ถ้าลืมชักนะครับ อันนี้ต้องแยกปูน แยก แยกทิ้งเลยนะครับ ไม่สามารถชักออกได้แล้ว เพราะว่าปูนจะเกาะแน่นนะครับ แล้วไม่สามารถเอาเสาออกได้ด้วย นะครับ แล้วเมื่อครบเวลา ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ก็จะมาตัดลวดตรงนี้นะครับ ตัวกั้นระหว่างนี้ แล้วก็เอาชิ้นงานออกได้ครับผม โอเค นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ แบบหล่อเสารั้วสามนิ้วนะครับ ยาวหกเมตรนะครับ ติดต่อที่เพจโรงกลึงมานิตย์จักรกลได้นะครับ หรือติดตามได้ทาง YouTube นะครับ ก็จะมีผลงานใหม่ๆมาให้ดูเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ